พี่อ้วกเต็มเสื้อเลย ผมก็เลยเปลี่ยนให้
เฮ้ยกูขอโทษว่ะกูไม่ได้อยากรบกวนมึง งั้นกูไปกันนะ
ทำไมพี่มาช้าจังวะ
ความรักฉันคงเป็นดังเส้นผม
ก็พี่บอกให้ผมรอไม่ใช่เหรอ
ที่เธอเคยดูแลและให้ความสำคัญมากเพียงใด ก่อนที่เธอจะตัด
เราไอ้เหนือ
มันทิ้งไป อย่างไม่ม
ก็วันนั้นผีมเมาไง
แม้เยื่อใย
พี่เหนือก็เลยมาส่งที่ห้อง
และฉันคงเป็นอะไรที่เธอไม่ต้องการ
นี่มึงรอกูจริงๆเหรอวะ
นี่พี่เห็นผมเป็นคนยังไงวะ
กูมาหามึงได้จริงๆเหรอวะ
แล้วตอนนี้พี่อยู่กับใครอะ